สวัสดีครับพี่ๆเนาะ อันนี้ผมเฮ็ดเป็นคลิปสั้นๆนะครับหลังจากกลับมาจากโรงทานที่ผมขึ้นไล่ผมไปโรงทานกลับมา ผมไปพ่อน้องเขาอยู่โรงทานนะครับเขาขายของอะเนาะเขาเหมาไปเฮ็ดโรงทานเนี่ย เขาทักผมว่าพี่เมื่อไหร่สิไปเอาพระเอาสั้นเลยว่าพระอีหยังวะผมงงอะนะถามว่าพระอย่างพระ แฟนเขาก็เลยว่าแฟนเขาเนาะน้องน้องผู้หญิงเขาเป็นน้องเป็นเป็นน้องไอ้หมู่ผมอะเนาะ ไอ้แฟนเขาเลยว่าพี่เอาพระไปอัดกับผมไปนานแล้วหักผมบ่กล้าไปไปถามพี่อยู่บ้านบ่กล้ามา <laughs> มันบ่กล้ามาบ้านผม พระอีหยังก็เลยถามนะผมงงเนี่ยเลยว่าพระพี่เอาพระไปอัดไว้ครับผมอะครับสามองค์เนี่ยครับสามองค์ ผมเลยมาพร้อมเขามาบ้านพร้อมเขาเออเฮ้ย ผมเลยบอกเออมันพระผมนี่วะเออกับพระกูนี่วะผมมาอัดแต่ตอนไหน จนลืมอ่ะพี่พี่สองเดือนอาจจะสองเดือนละมั้งเออก็เลยเอาน้ำนองมันมา ผมเลยเอามาเบิ่งเอ้ยเว้ยมันอันนี้หลายผมก็เลย เอาอะไรเบิ่งอ่ะเนาะเดี๋ยวผมหากล้องผมมัน พระพระผมก็สะสมหลายสะสม ก็บ่เชิงหลายกับกับผมกับคนมักเล่นพระคือกันนะได้พี่ๆเบิ่ง โอ้ยจนจนจนเขาได้ถามเนาะเขาว่าเขาบ่กล้ามา เขาอัดน้องเขาอัดก็องค์ละเจ็ดสิบบาทนี่พี่ พระผมเป็นพระอันนี้เนาะเป็นพระที่ว่าบูชามาจากวัดนี่แหละครับบ่ได้ไปไปเอาน้ำตลาดตลาดผม รสนิยมผมว่ามันไปหาไปหายางครับตลาดแล้วเอาเอาพระบูชาพระงั้นมาเนาะผมจะเอาน้ำแบบคนเฒ่าคนแก่น้ำบ้านนะครับ จนมาคนใหญ่เมา ตะกี้หลายผมนี่ผมเอาไปให้พระอาจารย์ที่ว่าเพิ่นอะไรครับที่ว่าเพิ่นเป็นหมู่ผมมาเพิ่นเป็นเจ้าวาดอยู่วัดทั้งเขาให้เพิ่นหมดแล้ว ไงก็ให้ผมไปเบิ่งเที่ยละองค์ผมว่าน้องเขาอัดงามอยู่นะองค์ละเจ็ดสิบบาท อึ๊บ จำบ่ ประมาณนี้ครับอันนี้เป็นหลวงพ่ออุตตมะเนาะพี่พี่ อ่าเดี๋ยวผมใส่กล้องดีกว่าอ่าใส่กล้อง เป็นพระหลวงพ่ออุตตมะครับ พี่พี่รู้ไหมมั้ง รุ่นรุ่นไอ้ จะขีบอกว่ารุ่นอย่างไรเงี้ย ปีสามศูนย์กับปีเลขยั่วครับสามศูนย์เนาะปีสามศูนย์ ผมขยายเอาดีกว่าขยายอย่างที่ดีกว่าเนาะเออประมาณนี้บ่ใส่กล้อง <laughs> เออประมาณนี้ครับประมาณนี้ขยายหลายก็บ่ค่อยจำ ขยายหลายก็บ่ค่อยจำอ่ะประมาณนี้นี่ครับ ผมบ่ค่อยได้เอามาขึ้นคอหรอกพี่ๆมันหลาย <laughs> เอาให้ลูกซ้ายไปมันก็มันก็บ่แขนทั้งแกอันนี้องค์ที่สองนี่เป็นเหรียญแม่หลวงพ่อ อันนี้กระไรยังเต็มเอียดเลยกระไร กระไรผิวไฟยังเต็มเลยนี่ ยังเต็มอยู่ เพราะว่าน้องเขาอัดงามดีปีห้าห้าครับเลขเลขงามดีนะปีห้าห้าเห็นว่าพี่ เห็นบ่มือผมบ่ค่อยนิ่งว่ะ จนลืมเนาะจนน้องเขา น้องเขาเขาเหมาไปลงทานครับถามเขาเหมามาอะไรไม่ว่าเหมามาสามพันว่าซั่น น้องเขาขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะเนาะ ผมไปพอดีไปลงทานก็ไปหากินของฟรีนี่แหละก็ไปทำบุญ จนน้องมันอันอ้ายอ้ายห้องเอื้อนใส่ผมผมก็งงเอ้ามันเอื้อนหยังอ่ะปะไดจะเอาพระอันดอกพระอีหยังผมผมผมจำไม่ได้ว่าพระอีหยังอ่ะนะ เอ๊ะก็เลยว่าโอ้ยมามาเบิ่งเลยเอ้ามันพระเจ้าของนี่ว่ะนึกว่าน้องมันเบาเล่นเนาะตอนน้องเขาขับมาก็เลยไปไปเอา น้องเขาอัดองค์ละเจ็ดสิบบาท ท่านเอาตังค์ให้เขาดอกมันบอกเออเอาไปก้อนรถหนูคนบอกวันบ่กล้ามาบ้านนะอันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเจ้าสัว ถ้าเป็นวัดดังๆเนี่ยเจ้าสัวนี่ก็โอ้เหรียญละหลายแสนเนาะ แต่ผมบ่ฮิตตามตามเขาตามเซียนเขาพวกเซียนเนาะเซียนเซียนขี่ขี่โม่ขี่ไฟผมบ่ไปซื้อสอนน้ำพวกเขาดอกพวกมัน เออ แล้วก็แล้วก็รสนิยมผมนี่พี่พี่ ผมไม่ได้เศร้าเนาะผมบ่เคยขายพระนะ แล้วถ้าถ้าถ้าที่เอาคือผมผมให้ซื้อเนาะผมบ่เคยขายพระนะแต่เกิดมาไม่ได้เศร้าครับไม่ได้เศร้ามันเดี๋ยวเจอเหรียญอันไหนล่ะผมได้ออกมานะวะผมเจอเหรียญนี่เหรียญเดี๋ยวที่ผมมาเคยบอกให้ฟังอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อีกกองไหนวะ เจอเหรียญนี่เขาไปเนี่ยผมเศร้า <laughs> เศร้าเหรียญพระเลยก่อนที่ลงมาอยู่บ้านอยู่ใส่น้อยเนาะเดี๋ยวผมเอาไปเบิ่งอยู่ใส่วะ แต่ผมเอาไปพระอาจารย์นี่ครับผมว่าน่าจะประมาณ ถ้าเป็นกิโลผมว่าน่าจะสิบอะครับ มีแต่พระเหรียญเนาะกับพระเนื้อผง เดี๋ยวหลวงปู่อีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาพอเห็นนะเฮ้ยนี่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 เลยนี่เลยพี่พี่ นี่เลยพระไอเหรียญจอมปัญหาผม ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่เกิดมาผม มีเหรียญเนี่ยที่ผมเซา หลายที่สุดอะครับเงินเดือนผมสองเดือนนะเซาเหรียญนี่แต่ผมก็บอกว่าจากหมื่น ผมอยากอายนะ จนแม่ แม่ผมก็รู้ว่าผมเศร้าเนาะหลวงพ่ออีนะครับหลวงพ่ออีรุ่นแรกเนาะปี เนี่ยงั้นนะครับปีข้างหลังน่าจะนั่นมันมันลายครับข้างหลังบ่เห็นปีสองสี่เจ็ดสามเนาะเหรียญรุ่นแรกเพิ่นข้างหลังบ่เห็นแล้วข้างหลังบ่เห็นมันต้องแกะออกมาครับแกะได้บ่ มันแกะบ่ออกมันแกะบ่ออกครับมันมีแกะออกไหมเบิ่งแกะบ่ออกหลวงพ่ออีเนี่ยมีเหรียญนี่ผมเจอเหรียญนี่เหรียญเดียวนี่ผมบ้าบายผมการพระเครื่องเลย โอเคแล้วครับพี่พี่ กีตาร์ผมก็ไม่ผมไม่ได้เรียนเนาะผมอาทิตย์มือแรงผมยังขี้เรียนนี่ ผมผมได้ อันนี้ <laughs> นี่ล้างใส่เสียผ้าผมรับยอมมาซักบ้านแม่ผมเอาใส่กีตาร์มานำนะ <laughs> อยู่ใส่เสียผ้าครับอยู่นี่เดี๋ยวมือแรงสิเรียนอยู่ถ้าว่า แคทแคทเข้ามาผมก็จะอยู่สอดแจ้งนะแคทแคทไปเบิ่งบอลเล่บอลเป็นยังไงบอกเม่นมาบอกผมไม่ได้บอลเล่บอลเป็นยังไงครับ จะมักบอลเล่บอลแต่ผมมักตะกร้อเนาะ นี่สนามตะกร้อเราไม่ใช่เบิ่งสนามตะกร้อ เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่นะครับเห็นแต่เน็ตนะครับสีแดงๆเห็นบ่ครับนั่นนั่นนั่นละนั่นละมันซูมได้ซ้ำนี่เห็นบ่นะครับช่วงนี้มันเป็นร้านตากเข่าอะเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าไปอีกไปเบิ่งอีก ผมไม่รู้ว่าอัดคลิปมันได้กี่กี่นาทีผมไม่รู้ นี่นี่นี่ครับมันเป็นร้านตากเข่าสนามตะกร้อผมไม่ได้โม้นะเห็นบ่ครับเนี่ยสีแดงๆผมไปเตะแทบจะทุกแรงนะครับเตะแค่หานาทีผมก็หายใจบ่อิ่มแล้วเถ่าแล้วเมื่อยแล้ว บัดดี้ครับยังบัดดี้ เพื่อนผมไหมเนี่ย แม่แม่แม่อ้อมหัวมาอ้อมหัวบัดดี้ผมบัดดี้ผม โอเคครับเนาะ <coughs> เอ้าผมเห็นผมผมจำว่าไรว่าเฟซของ ไลน์ของพี่คนใดเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นผมเข้าไปติดตามเพิ่นเพิ่นก็เลี้ยงพระคือกันนี่แหละผมเห็นไล่เดียวแล้วผมไม่เห็นอีกเลยอะครับ ผมไม่เห็นอีกเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นพระแบบ นี่ที่ว่าพระอาจารย์ไม่ได้ไทยผมได้มาองค์เดียวครับจำได้ว่าครับที่ผมเคยไล่เบิ่งอะครับ พระที่เพิ่นแกะแกะเอาไม้ยูดำแกะผมได้แค่องค์เดียวนี่แหละ ผมไม่ได้ขอเพิ่นสักสามองค์กฐินเพิ่นจบไปแล้วเนาะเพิ่นแจกเขาหมดแล้วเพิ่นเฮ็ดไว้ประมาณ หกสิบ หกสิบเก้าองค์ถ้าผมจำไม่ผิดนะหกสิบเก้าองค์เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับเป็นไม้ยูดำเพิ่นลงอักขระเองอะเนาะ ผมได้มาแค่องค์เดียวนี่แหละ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเจอกัน แคทแคทมาเด้อ มาเด้อครับมาเด้อถ้าเจ้ามาเจ้าเม่นมาบอกผมก่อนถ้าเจ้าเม่นมาบอกว่าเออว่างผมยังที่ขึ้นไล่เด้อสี่ทุ่มห้าทุ่มตีหนึ่งตีสองได้หมดเนาะ <laughs> ไปละ